ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับนี่วิธีตัดเน็บในหลังลองทรงนะครับเนี่ยคืื้เน็บในอย่างนี้ครับใช้เบอร์สองเป็นตัวเดินมาปื้ดหนึ่งหน้าฟันกับคุณเลี่ยงแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งเนี่ขึ้นอีกพื้ดพื้ดอย่างนี้ครับขึ้นอย่างนี้นี่ให้ดูนะครับชาวเน็ต ขาถามมาว่าเนบในเปิดเปิดเนบในเปิดข้างไงหลังใบหูเราก็เอาเป็นลูกสี่เหลี่ยมอย่างนี้นี่คือหนึ่งด้านหลังใบหูก็แ้มเป็นฉากอย่างนี้ด้านหน้าก็ห้มเป็นฉากกับตัวนี้แล้วตรงนี้เ็าเอาโบยหนึ่งเก็บฝั่งนี้เขาจะเอาเป็นลงทรง,งกลางต่ำๆเขาก็ทําอย่างนี้ด้านหลังแล้วเวลาบเราก็คึบอ,อย่างนี้ครับ แล้วเอามีดโกนนี่ลากซ้ำนิดนึงทำตามแนวที่เราขึ้นไว้เนี่ยให้ได้ฉากแล้วก็วางมีดให้ตรงกับเส้นอยอ่างนี้คือออย่างนี้ก็วางมีดตามไปคือคืออันนี้คือวิธีสาธิตเน็บในทำเส้นสองเส้นหลังลองทรงดูด้านหลังนะครับผมจะทำให้ดูนิดนึงตรงนี้ ทำมาลงทรงด้านหลังนะเอา0.5มาเลยอย่างเงี้ยเอา0.5มาทำเป็นลงองทรงต่ำตึงหูตึงหูอย่างเงี้ยเพิ่นเพื่นเพ่นขึ้นอย่างนี้แเลยครับเพิ่นหน้า30องศาหน้าบัตรเตเลียนเพื่นขึ้น สาบองศาอย่างนี้แล้วเราก็ทำเส้นทำเส้นอย่างเี้เราทำเส้นอย่างนี้บแ,แล้วก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทรงสมุไรญี่ปุ่นนะครับ ทำ <gas> อะไรญี่ปุ่นนี่รู้ส <holm Heavenly> ึกว e> ่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนสงกัับป่าสงกัับสงสรสงกับป่าสงอะไรเนี่ยเนาะ